สวัสดีค่ะ พบกับรายการเล่าเรื่องเมืองตานีค่ะ วันนี้รายการของเราจะนำทุกท่านมาเรียนรู้แง่งามทางวัฒนธรรม กับการเปิดพื้นที่สร้างสรรค์แห่งใหม่ ด้วยทุนทางสังคมและวัฒนธรรม กับการถอดรหัส Pattani Decode ดีจริงๆอย่างไร ภายใต้เส้นทางวงแหวนพหุวัฒนธรรม กับโครงการ Pattani Heritage City ย่านอารมณ์ดีแห่งนี้ บนเส้นทางถนนอานอรู ถนนปัตตานีภิรมย์และถนนฤดีค่ะ วันนี้เราจะไปพูดคุยกับกลุ่มมลายูลิฟวิ่ง ผู้ที่ถอดรหัสย่านนี้เราไปพูดคุยกับพวกเขากันค่ะ
ที่มาของกลุ่มมลายูลิฟวิ่งนะครับเกิดขึ้นมาจากทางกรรมาธิการสถาปนิกทักษิณนะครับที่อยู่ภายใต้สมาคมสถาปนิกสยาม มีนโยบายการกระจายการทำงานของสถาปนิกในภาคใต้เนี่ยครับเป็นกลุ่มย่อยก็คือศูนย์กลางเนี่ย center มันจะอยู่ที่หาดใหญ่นะครับ ตอนนั้นทางอาจารย์วิวัฒน์จิตนวลเป็นประธานกรรมาธิการก็จะแบ่งมีเป็นศูนย์ภูเก็ตนะครับดูฝั่งอันดามันศูนย์สมุยก็คือดูฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ทางเราเนี่ยก็คือจะดูเรื่อง3จังหวัดภาคใต้นะครับก่อน Pattani Decode เนี่ยเราก็คือจะมีกิจกรรมที่เราจัดในพื้นที่ของมลายูลิฟวิ่งเนี่ยก็หลายกิจกรรมนะครับก็ถือว่าเป็น10กิจกรรมเลย เจตนาเดิมเนี่ยของสมาคมสถาปนิกคือ เป็นการ รวมกลุ่มของวิชาชีพสถาปนิกนะครับเพื่อทำประโยชน์กับสังคมทีนี้เรามามองว่าในพื้นที่ของ3จังหวัดเรามี คนทำงานสร้างสรรค์อยู่เยอะ งานมันจะไม่ได้เสิร์ฟแค่สถาปนิกอย่างเดียวแล้วเรามองว่าชุมชนก็น่าจะได้ประโยชน์หรือว่ามีส่วนร่วมกับพวกเราที่เยอะขึ้นนะครับมันจะมีตั้งแต่เรื่องของกิจกรรมเราเชิญวิทยากรจากกรุงเทพลงมาบรรยายที่นี่ มีการเดินย่าน ตรงย่านเมืองเก่าเนี่ยครับที่เราใช้ชื่อว่าอารมณ์ดีเนี่ยครับก็เป็นการเดินในถนน3สายอเนาะรูปัตตานีภิรมย์แล้วก็ถนนฤดีนะครับ มีเรื่องของ ทำเวิร์กช็อปมีจัดตอนที่กรือเซะเราก็ไปจัดเตริมอกือเซะนะครับจนเรารู้สึกว่า เราทำงานกิจกรรมในพื้นที่ค่อนข้างเยอะและประกอบกับมีพี่ดีไซเนอร์จากกรุงเทพนะครับเขาบอกว่า พวกเราน่าจะจัด Design Week ในปัตตานีสักทีหนึ่งเพราะว่าแกเห็นศักยภาพของคนรุ่นใหม่ในพื้นที่ครับ ที่มาร่วมงานกับพวกเราเนี่ยเราก็เลยมาคิดกันว่ามันน่าจะลองจัดสักครั้งหนึ่ง ที่มาของ Pattani Decode ก็คือมาจาก พี่ที่เขาแนะนำเรื่อง Design Week แต่เรามองว่าการที่จะพูดถึงดีไซน์อย่างเดียวมันอาจจะแบบ เขาเรียกว่ามีระยะ กับชุมชนหรือบางคนเขาจะมองว่าดีไซน์มันคือของไกลตัวเราอยากจะให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันคือของที่มันอยู่กับชีวิตประจำวันจานชาม หม้อต่างๆหรืออะไรเนี้ยมันคืองานดีไซน์ดีไซน์มันคืองานแก้ปัญหานะครับ ทีนี้เราก็มองว่าในพื้นที่มันมีงานดั้งเดิมหรืองานเก่าๆที่มีคุณค่า มีคนรุ่นใหม่ที่ทำงานที่แบบน่าสนใจเราเลยมองว่าเราอยากจะใช้งานตัวนี้คือการถอดรหัสคำว่าถอดรหัสคือ decoding เนี่ยครับ ถอดรหัสของงานเก่าๆมาแปลงเป็นงานใหม่ เราได้ทำงานร่วมกับทางสบต.ครับเรื่องของฮาลาลทัวริซึมที่กือเซะครับเราเสนอคอนเซปต์เรื่องของ การให้ชุมชนมีส่วนร่วมกับงานนะครับมันจะไม่ใช่อีเวนท์ที่แบบเราดึงคนนอกเข้ามา มันก็คือเทศกาลอาหารในพื้นที่ที่เราก็เข้าไปหาข้อมูลมันได้ประมาณแบบ 50-60 อย่างเลยนะครับแล้วก็อย่างตัวอย่างเนี้ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวมัสยิดกือเซะที่ ก็ลายเส้นตัวนี้ก็ได้ผลตอบรับที่ดีนะครับ ผมลืมบอกไปว่าตัวชื่องานจริงๆก็คือเตอริมอกือเซะนะครับเตอริมอกือเซะตอนที่เราคิดก็คือว่าเราอยากให้รู้สึกว่างานมันดูเป็นมิตรกับคนที่มานะครับภาพที่เขามองกือเซะ ในความรุนแรงเลยเราจะเปลี่ยนตรงนี้ครับก็เลยว่า เตอริมอกาเซะมันพ้องกับคำว่าเตอริมอกาเซะที่แปลว่าขอบคุณนะครับเราก็รู้สึกว่า เอามาใช้เป็น keyword ของงานซึ่งสุดท้ายแล้วความหมายจริงๆเนี่ยมันก็คือการแบบ เขาเรียกว่า รับรักของคนกือเซะเข้ามาอยู่ในใจเนี่ยครับ
ด้วยใจที่รักงานศิลปะและการออกแบบของกลุ่มมลายูลิฟวิ่ง วันนี้พื้นที่สร้างสรรค์แห่งใหม่ตรงนี้ ย่านอารมณ์ดี ถนนอานอรู ถนนปัตตานีภิรมย์และถนนฤดี จึงเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ใหม่ของการเรียนรู้ ภายใต้โครงการ Pattani Heritage City บนเส้นทางวงแหวนพหุวัฒนธรรมเมืองตานี รอคอยทุกท่านมาเยี่ยมเยือน พบกับรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ